โอเคครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการแกะกล่อง by คุณแทนนะครับผม อยู่กับผมแทน CardReviver นะครับ และคลิปนี้ผมก็จะมารีวิวการ์ดตัวใหม่ล่าสุด ในเซิร์ฟเวอร์ไทยนะครับผม ก็คือการ์ด Vanguard Overdress ชุด DSD05 นะครับผม เป็น deck Nation Brungate นะครับผม แล้วบอกว่า Nation มันไม่มีระบบ clan แล้วเหรอพี่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแล้วกันสำหรับเผื่อใครเข้ามาฟังNation ก็คือ มันก็เหมือนประเทศอะครับ ประเทศที่มี unit อะ unit แต่เดิมเมื่อก่อนอะมันเคยอยู่กันถ้าเป็น Brungate เนี่ย ก็คือเป็น deck เทาอะเรียกง่ายๆก็คือเป็น Nation เทา Nation เทาถ้าเป็น3มันก็มี3 clan นะครับ ที่เคยอยู่กันก็จะมีไดเมนลิงแล้วก็โนวาแกปเปอร์ไอ้3 clan เนี้ยก็คือมันมีเหตุการณ์บางอย่างที่ว่ามันเหมือนว่าทำให้3 clan อะที่ว่ามันแยกกันเนี่ยคือรวมตัวกันจากที่แยกย้ายเป็นแต่ละ clan เนี่ยให้กลายเป็น nation เดียว ก็คือกลายเป็น Nation Brungate นั่นเองฮะ อันนี้เรื่องย่อประมาณนี้ อันนี้ขอพูดเพิ่มเติมในส่วนที่ขาดไปในคลิปที่แล้วนะฮะเผื่อใครงงเอาละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมเรามาดูกันครับว่ากล่องนี้มีอะไรบ้างครับผมหน้ากล่องก็จะเป็นเนี่ย ก็จะมีเจ้าหญิงสงครามแห่งแสงออโรราเซรัสไว้เป็นฟอยล์หน้ากล่อง หลังกล่องก็จะมีบาร์โค้ด ช่อง YouTube แล้วก็ช่องทางรับข่าวสารแล้วก็ดูรายชื่อการ์ดและดูวิดีโอสอนเล่น แล้วก็มอกเหมือนเดิมนะแล้วก็มีคำเตือนด้วยคำเตือนเด็กต่ำกว่า3ขวบห้ามเล่นเนี่ยจัดจำหน่ายโดย Kiss and Kiss นะครับมีรายละเอียดครบเลย มาเดี๋ยวเวลาแกะ ขีดตรงนี้แกะได้แกะท่าเลย อันนี้ยังไม่แกะของสดซิงเวอร์จิน แล้วก็จะมีแผ่นด้านหลังอยู่ในซอกหลืบ เหมือนเคย ด้านหลังก็จะเป็นวิธีการเล่นบลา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  แล้วก็จะมีสนามเล่น โอเค ก็จะมีสนาม over trigger เป็น trigger ที่เป็น trigger ตัวใหม่ของภาคนี้ เอาละครับและสนามที่มีเพิ่มขึ้นมาจากเดิมก็จะมี Order Zone กับ Ride Deck เดี๋ยวขออธิบายก่อนนะว่า Ride Deck คืออะไร Ride Deck ก็คือการ์ดที่ถูกแยกออกมา4ใบ ก็คือการ์ดที่เราจะเอามา ride ในช่องแวนการ์ดนั่นเองนะฮะ ก็คือจะมี Main Deck อะ Main Deck ที่ แยกออกมา Main Deck 46 ใบ แล้วก็ Ride Deck อีก 4 ใบ ก็คือการ์ด4ใบที่เราจะมา ride ในช่องแวนการ์ดนั่นแหละ แล้วต่อไปก็จะเป็น Order Zone Order Zone ก็คือ เป็นช่องวางการ์ด Order นั่นเอง ซึ่งแน่นอนว่า mechanic การเล่นของแบรนด์เกตเนี่ยจะเกี่ยวกับการ์ดใน Order Zone ด้วยเดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะ แล้วก็โยน เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะฮะ จะเล่น แกะแล้วทีนี้ไม่ซิงแล้ว กล่องแม่งเกะกะว่ะ โอเคครับตอนนี้เซรับไว้4ใบ มีฟอยล์1ใบแล้วก็ไม่ฟอยล์อีก3ใบ เดี๋ยวขอพูดถึง skill นะครับ เซรับไว้มี skill 2อย่างอย่างแรกเป็น text con ใน turn คุณถ้าคุณมีการ์ด1ใบหรือมากกว่าถูกขังอยู่ในคุก unit นี้บวกหมื่นถ้าถูกขัง3ใบหรือมากกว่าบวก1ได้โอ้ค่อนข้างเก่งอยู่แล้วก็ skill เป็น active ในช่อง van rear ที่แม่งใช้ได้2ช่องด้วยเว้ย แม่งเป็น active เลือก rear guard คู่แข่ง2ใบนำการ์ดเหล่านั้นเข้าไปในคุกของคุณก็คือมัน เป็นการ์ดนำการ์ดเหล่านั้น เข้า order zone ของคุณที่มีคุกอยู่อ๋อมันเป็นการ์ดที่เล่นกับออเดอร์คุกนั่นแหละครับโอเคอันนี้ให้มา4ใบนะครับผมเซราฟ ก็จะเป็น เจ้าหญิงสงครามแสงออโรราเซรัสพิงค์ เซรัสพิงค์อันนี้ให้มา4ใบ skill เมื่อการนี้ลงช่อง vanguard เลือก การ์ดบนมือหนึ่งใบคู่แข่งและนำการ์ดคุมขังได้โอ้ อันนี้มันเหมือนแบบกวนตีนตัดมือเขาเลยนะเนี่ยโอ้แม่ง แสบว่ะ อันนี้เซรัสพิงค์เดี๋ยวนะอันนั้น white อันนี้ pink ทำไมมันดูเหมือนเซนไตเลยวะ โอเคครับอันนี้มี4ใบเป็นการ์ดที่มาส่งแล้วมี text con ใน turn อะไรถ้ามีการ์ดของคุณ1ใบหรือมากกว่า ถูกคุมขังบวก 2,000 โอ้ตีปัสเศษ 12,000มันเริ่มหวั่นๆแล้วนะ skill เนี่ย ต่อไปเป็นเกรดหนึ่งนะครับผม คินาบลู มี skill 2อย่างลงช่อง van ค้นหาการ์ด คุกไม่เกิน1ใบและแสดงขึ้นมือและสับกองอ๋อมันเอาการ์ดนี้ก็คือการ์ดนี้เอามาปุ๊บ search หาการ์ดออเดอร์คุกนั่นเอง แล้ว skill ที่2เมื่อลงสนามในช่อง rear guard ถ้ามีการ์ดคู่แข่ง1ใบหรือมากกว่า อะไรถูกขังอยู่ counter blast soul blast อย่างละ1เพื่อจั่วการ์ด1ใบ กูชักไม่แน่ใจแล้วนะว่ามึงนี่มึงเป็น trial deck นะมึง trial deck จริงปะเนี่ยทำไม skill มันอย่างกับ booster pack เลยวะ มึงรหัส starter จริงดิ ต่อไป เกรด0 Ruby Red นี่มึงเซนไตจริงปะเนี่ยทำไมมี white pink blue red เฮียกูเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะเนี่ย มึงเซนไตปะเนี่ย ขบวนการ54จะชัด skill เมื่อถูก ride ทับแล้วถ้าคุณเริ่มหลับคุณได้จุน ขออภัยรู้คำเมื่อกี้ โอเค skill ถ้ามาถูกไล่ทับแล้วคุณเริ่มหลังได้จั่วหนึ่งskill ทุกตัวเริ่มทุก nation ไม่ว่าจะเป็น nation อะไรก็ตามแต่ skill ไม่เป็นอย่างนี้หมดครับ เริ่มหลังแล้วเมื่อถูกไล่ทับ แล้วเราเริ่มหลังได้จั่วหนึ่งแต่จั่วก่อนมันได้แค่ soul นะฮะอันนี้มีใบเดียว โอเคโอ้ยอันนี้มาละ อาเล็กกาดกันเนอร์ เมื่อการนี้โจมตีเลือก rear guard คู่แข่งไม่เกิน2ใบนำการ์ดไปนำไปที่คุก อันนี้มันป่วนเริ่มเกมแล้ว อันนี้ตีปุ๊บเอา rear guard ของเขามาเข้า order zone เราอะแหละโอเค อันนี้มี4ใบ ต่อไป Security Patroller เมื่อลงสนาม soul blast 1เลือก rear guard คู่แข่ง1ใบนำการ์ดไปนำไปในคุกเนี่ยลากคุกแล้วอันนี้ลาก rear อันนี้ให้มา4ใบ ต่อมาอันนี้ก็เป็นตัววานิลาโง่ๆ10,000มี3ใบวานิลาโง่ๆต่อไป Automatic Caution skill ในช่อง rear guard กับ guardian ถ้ามีการ์ดของคู่แข่ง1ใบหรือมากกว่าถูกขังคุกอยู่ พลังบวก2,000และ shield จะบวกอีก5,000เดี๋ยวนะ กูชักจะเริ่มแปลกๆกับมึงแล้วนะ ไอการ์ดชุดนี้ มึงจอยเอา deck จริงปะเนี่ยทำไม skill อย่างกับ booster pack เลยวะ นี่รู้สึกว่า skill มึงเริ่ม booster pack แล้วนะมึงเก่งแล้วนะ โอเค อันนี้ให้มา4ใบ ต่อไป PG PG กาปุ๊บ ทิ้งมือหนึ่งและการโจมตีนั้นจะไม่ฮิต4ใบ over trigger เจอปุ๊บหนึ่งตัวบวก100 ล้าน แต่ถ้าได้เช็คหรือว่า damage check เนี่ย เอาออกจากเกมแล้วได้จั่วหนึ่งและหนึ่งตัวบวก100 ล้าน อันนี้มีหนึ่งใบนะครับผม อันนี้ลูลูส yellow กูว่าเริ่มใช่แล้วแหละขบวนการห้าสีกูว่าใช่แล้วแหละนี่ yellow มาแล้วเนี่ยคลิปเป็น yellow ให้มาสี่ต่อไป ก็จะเป็นแอมมี่ orange เป็น draw trigger ให้มาสี่โอเค ต่อไปฟรอนเต้ rose อ๋ออันนี้เป็น front trigger front trigger ให้มาสามต่อไปก็จะเป็น True Skin เป็น heal trigger <laughs> โอเค ให้มาสี่ใบ อันนี้ก็จะเป็น Order Cook อันนี้ที่ผมบอกไงว่า เนี่ย Order เป็น Order ประเภทเซตนะครับผม ก็คือรายการนี้เอาการนี้ไปวางไว้ที่ Order Zone ก็คือถ้าเซต Order เนี้ยคือเซตปุ๊บเนี่ย มันจะส่งผลตลอดทั้งเกมเลย เราไม่สามารถทำลายมันได้นะครับผม เราจะเอามันออกไปแหละ ซึ่งส่วนมาก nation อื่นมันไม่ค่อยมีหรอกการทำลาย order set อะการเล่นการ์ดนี้ก็คือ rest unit หนึ่งใบเพื่อเล่นการ์ดใบนี้ มันมีค่า cost ด้วย ค่า cost เหมือนเราลง unit อะแล้วมันมีค่า cost อะในการกด skill ด้วย skill เมื่อลงอะไรเงี้ย แต่อันนี้เป็น skill เพื่อเล่นการ์ดใบนี้ rest unit หนึ่งใบเพื่อเล่นการ์ดใบนี้ ซึ่งมันบอกว่า unit ก็คือเราจะ rest vanguard ก็ได้ หรือว่าเราจะ rest rear guard ก็ได้ มันแค่บอกว่า unit skill เป็น auto เมื่อเรา เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่ช่องออเดอร์เรา soul charge 3อันนี้ลงมาปุ๊บมันได้ชาร์จ3เลย แล้วก็มี text continue เป็น continue เป็นใน order zone ก็คือในขณะที่คู่แข่งทำการ normal call rear guard คู่แข่งจะได้รับความสามารถต่อไปนี้ ก็คือถ้า soul blast 1เลือก rear guard ที่ถูกขังอยู่ใน order zone ของเราเนี่ย ถ้า soul blast 1เราอีกฝ่ายได้การ์ดคืนหนึ่งใบ แต่ถ้า counter blast เลือก rear guard 2ใบ ในคุกเนี่ย call ลงช่อง rear guard เขาได้ อันนี้ก็คือเหมือนแบบว่าไถ่เพื่อนคืนอ่ะ ขอส่วยอ่ะอารมณ์เฮ้ยอยากได้เพื่อนคืนใช่ไหมจ่ายส่วยมาก่อนดิเดี๋ยวมึงได้เพื่อนคืน อารมณ์เหมือนเก็บส่วยอ่ะให้คิดง่ายๆเลยว่ามึงเก็บส่วยแหละครับ ซึ่งมันป่วน cost อีกฝ่ายได้ด้วย ไม่ว่าจะเป็น soul blast หรือ counter blast อันเนี้ย แบบไม่ฟอยล์มาสองใบครับผม เฮ้ยสมมติตกได้อีกใบเป็นสามอ่ะเฮ้ยฟอยล์ เย็ดเค เฮ้ยได้คุกฟอยล์ว่ะ เฮ้ยทำหลุมดีปะวะ ทำหลุมดีปะวะไหนๆก็ได้ฟอยล์แล้ว ทำหลุมแม่งเลยแล้วกัน ใครจะไปคิดว่าได้คุกฟอยล์ ก็เป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปรีวิว การ์ด Vanguard Overdress ชุด D SD 05ที่ผมฝากในคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นแรงกระจิตกระใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย